ครับสวัสดีครับ อยู่ในช่องพังขันเงินครับผม ครับผู้เบามาแล้วครับผมมาเนี่ย อี พี สองครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม ผู้เบามาแล้วครับ ไปลงน้ำกันครับผม นี่แหละครับ ความหักความผูกพัน เพิ่นกะสิล่อลงน้ำพร้อมกันครับผม สาวแม่มูน กับพายประกายแก้วเพิ่น ย่างน้ำกลนกันต่อยต่อยสิละครับพี่น้อง แล้วเราก็สิติดตามเราไป เดินตามตูดไปนี่แหละครับผม กับเผื่อไปเบิ่งเพิ่นลงน้ำเนาะครับเนาะสองคนเพิ่นสองเชือกเพิ่นเนี่ย ถึงเวลา ยามมื้อแลงแล้วครับ วันนี้เราก็เอาลงน้ำลงทากินน้ำกินทาอาบน้ำอาบน้องครับผม กิจกรรม ของชาวสร้างกิจวัตรประจำวันของเพิ่นครับผม คือย่างออกกำลังกายกินน้ำกินท่าเรียบร้อยครับผม ยืนกินครับผม ครับ บ่ได้ไปทางไหนคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับก็สิมีแนวโน้มที่ดีแน่น้อยนึงครับผมคือว่า กลุ่มสร้าง ของเฮาก็เริ่มมีงาน เข้ามาเรื่อยๆแน่แล้วครับ ผู้ลังโตแน่เพิ่นก็ออกไปเฮการเฮงานแน่แล้วล่ะครับผม ก็สาวขันเงินก็ รับงานไว้ก็อีกหลายมืออยู่ครับผมที่สิได้ออกไปเฮการเฮงานครับ อันนี้เพิ่นก็สิออกไปคือกันครับผมนี่ ข้างแม่มูนกับพายประกายแก้วก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าได้รับงานไว้แน่แล้วครับ เพิ่นสิออกไปเฮการเฮงาน จากมือใดว่าท่านฮู้ครับผม ครับไปเบิ่งเพิ่นลงน้ำลงท่าก่อนเนาะ กินน้ำกินท่าก่อนครับพี่น้อง ครับ ก็ย่างมากกับไกลเติบครับผม ประมาณสองร้อยเมตรได้ครับผม นี่แหละครับ ถ้าอาบน้ำอาบน้องครับพี่น้อง อยู่กับพ่อพายเฮา สามแม่มูล <coughs> ครับมาถึงน้ำถึงท่าเพิ่นก็กินน้ำกินท่ากันครับผม พายประกายแก้วก็ดึกเอาดึกเอาครับ ท่านี่สิกินดีพิเศษครับ เรื่องน้ำสะอาดสะอ้านดีครับพี่น้อง ท่านี่ก็สิกินดีย้อนหยังครับพี่น้อง ถ้าเป็นน้ำไหลคือน้ำภูเขาเพิ่นไหลจังซี่นะครับมันจะกินดีครับผม น้องช้างทุกๆตัวเลยทุกๆเชือกครับสิกินดีครับ ถ้าน้ำนิ่งก็บ่ค่อยกินปานใดครับก็สิกินแน่ครับถ้าถือกินบ่สะอาดก็บ่ค่อยกินหรอกครับ อันนี้น้ำมูลเฮาบ้านเฮานี่ สะอาดสะอ้านครับผม บ่มีสารเคมีบ่มีหยังลงครับผม ปูปลาว่ายน้ำแซวซาน้ำโมครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีครับผมถือว่าสิ่งแวดล้อมดีมากครับผม ครับอันนี้ก็ลงอาบน้ำแล้วครับผมมุดน้ำปุ๊บตามตุ๊บตามแล้วครับผมบัดนี้ มุดน้ำเซน้ำเย็นแล้วครับ ซูมเข้าไปเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ อัน ควานนี่ก็ สงสัย สิติดโรคอีหยังก็บ่จักครับผมบ่กล้าลงหอน้ำครับผม น้ำบ่อยากเปียกไหมครับ บอกว่าถือกันครับ ให้แต่ช้างนอนครับผมแต่ว่าควานนี่บ่อยากติดน้ำดิ พุ่นกงโกะกงโกยอยู่ครับ สาดเอาเด้พุ่นน่ะบ่ให้ช้างมุดซ้ำ โอ้ยช้างบ่ตกน้ำเนี่ยเนาะ เอา พอพายหมุดตูม สาวขันเงิน อ่าสาวแม่มูลหมุดตุ๋ม เอาล่ะครับ หมุดอยู่ครับผม อาบน้ำยามเย็น น้ำใสเย็นสบายครับพี่น้องผู้ใดอยากมาอาบน้ำน้ำสร้างก็เชิญได้เด้อครับเด้อ เชิญที่บ้านทลาดหมู่สามตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม เชิญมาเที่ยวมาชมได้ครับผมอยากเล่น น้ำน้ำสร้างอยากอาบน้ำน้ำสร้างก็มาได้ครับผม น้ำใสใจดีครับผม เย็นสบาย มีหมองเลิกหมองตื้นครับพี่น้อง มองเลิกถ่วมหัวก็มีครับผมมองตื้นตื้น นี่ก็เป็นฟัง เป็นท่าขามอ่าคุ้ยขามงัวครับผมไปเลี้ยงฟังทางพุ่นครับผม คนละฝากฟังครับผม ครับ ฝั่งข้างพุ่นก็จะเป็นของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมขึ้นอำเภอสตึกครับ ก็งัวชุมพล ข้ามไปเลี้ยงอยู่ฝั่งอำเภอสตึกพุ่นละครับผม นี่ข้ามมูลครับผม ครับพ่อพายกับ พังแม่มูลก็ อาบน้ำเรียบร้อยขึ้นมาแล้วครับผม ต่อไปก็สิไปเขาลักละครับ พ่อพายก็จะเข้าลักต่อแล้วครับ เอาหญ้าเอาน้ำให้กินแล้วเรียบร้อยก็กลับบ้านได้ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมในช่องของพังขันเงินครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้น้ำแน่ด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ ได้แจ้งเตือนให้กับ ทางช่องของเฮาเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกันครับผม ท้ายคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ